โอเคก็กราบสวัสดีกันทุกท่านครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยหกสี่สามนั่นเองครับผม ก็วันนี้ก็เป็นอัปเดตเหมือนเดิมเลยครับผมนะ แต่รอบนี้กิจกรรมไม่ค่อยเอ่อเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่นะครับ ก็กิจกรรมพี่ดำก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีเอ่ออะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผมนะ แล้วก็กิจกรรมครบรอบห้าปีก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมรับเป็นหินฮีโร่เรียบร้อยนะครับ ก็บักกุซันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกิจกรรมนะครับ ของกิจกรรมเอ่อตัวของอะไรนะ อ่ากาโร่นะครับ ก็ยังไม่มานะครับ ก็รอกันต่อไปนะ โอเคเดี๋ยวผมไปรับของแป๊บนึงนะครับ <coughs> วันนี้ผมไปเซิร์ฟหก อ่าหกสี่เจ็ดมาบอกแล้วว่า <laughs> เกลือจะจัดนะผมนะ แต่ก็ยังเล่นได้นะผมยังพอเล่นได้นะ ก็ใครที่อยากจะตามผมในเซิร์ฟเวอร์หกสี่เจ็ดนะผมผมก็จะไลฟ์เกือบทุกวันนะผมนะ ผมจะไลฟ์ตลอดเลยนะผมนะอ่าเพราะนั้นใครอยากจะไปเซิร์ฟหกสี่เจ็ดกับผมก็สามารถไปได้เลยนะครับผมนะอ่าตามในไลฟ์ไปเลยน้องที่กลายเป็น อันนี้เหรออ่าเรียบร้อยอ่าโอเค เรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าตอนนี้อันดับของเราอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมนะ <coughs> อันดับของผมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสี่ผมก็ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับในเซิร์ฟนี้นะครับ ผ่านด่านอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะผมนะ ตัวคอสุดแกร่งอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเอ้ยสองร้อยยี่สิบสี่นะผม กิลอยู่ที่สิบหกนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ยังรับคนเข้ากิลนะ ใครที่อยากเข้าก็เข้ามาเลยนะผมนะ แล้วก็เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่นะผมเหลืออีกสี่วันนะครับ เราก็จะได้เป็นอัศวินจักรกลนะครับ ตอนนี้ผมทำของไว้เรียบร้อยแล้วนะ ขาดแค่ตัวของหินแล้วก็ตัวละครนะครับ ผมก็จะทำเป็นร่างของคอม้าได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนที่ผมได้อัศวินขับเคลื่อนนะผมนะอัศวินจักรกลนะผมนะอ่าร่างดัดแปลงนะครับ ผมก็อยากจะได้อัศวินร่างนี้นะ แต่ว่าถ้าผมเล่นร่างนี้ ผมก็จะเล่นร่างเอ่อ เอส อาร์ บวกไม่ได้นะครับผมนะ มันใส่ได้แค่ร่างใดร่างหนึ่งของตัวมันนะครับผมนะอ่ะเรามาดู พี พี กันหน่อยดีกว่านะครับ พี พี นี่ผมว่ามันก็ยังมีคนตีผมอยู่นะ นี่บางคนยังตีเข้าอยู่นะโอ้ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะผม บางคนนี่ยังสู้กับผมแบบสูสีเลยนะครับ แล้วก็ตัววัคซีนแมนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมกะว่าผมจะใส่วัคซีนแมนแล้วนะ แต่ในห้องเดี๋ยวผมดูห้องแลบก่อน อ่าห้องแลบเนี่ยผมใส่ได้แล้วครับ นี่ผมใส่เป็นวัคซีนแมนเลยแล้วกันนะครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับผมก็จะใส่อาวุธแล้วก็ของให้มันเล็กน้อยนะผมนะ อ่า เริ่มจากใส่อาวุธก่อนเลยนะครับ วัคซีนแมนเนี่ยควรจะใส่เป็น damage นะครับ แต่ว่า damage ผมค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมลองหาดูนะว่าตรงไหนมีสายโจมตีให้มันได้บ้างนะครับ วัคซีนแมน อ่า นี่ครับผม ใส่เลยนะครับ เหลืออยู่พอดี โจมตี โจมตี อันนี้โจมตีเปอร์เซ็นต์ โอเค นี่โจมตี โจมตี โจมตี โอเค มีโจมตีต้านทานกับโจมตีเลือด เอาเลือดแล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็ เอ่อ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ เอาไป อยากใส่คีย์นะ แต่ว่าไม่ต้องดีกว่านะครับ โจมตี โจมตี มีไม่เอ่ย เลือด เลือด โจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตราโจมตีลด damage speed อ่ะเนี้ย speed ให้มันหน่อยละกัน อ่ะ ใส่ speed ด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะผมนะ โอ้ เร็วกว่าราชาทะเลลึกนั่นเนี่ย ราชาทะเลลึกเหรอ อืม เปิดท้ายก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เพราะมันมีไล่โจมตีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมลองแบบนี้ละกันนะครับ ลองดูเนาะ อืม เริ่มจากตัวนี้ก็น่าจะเก่ง ผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ มันอยู่ที่การออกของด้วย ขอท้าครับ ไม่ใช่สายฟรี อู้ ไม่ใช่สายฟรีด้วยเหรอ อืม ผมขอดูก่อนนะทุกคนนะ บางตัวผมสู้ไม่ไหว พลังลบผมน้อยเกินนะครับ บางคนนี่โหดมาก อู้ คนนี้โหดเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้แหละ คนนี้พลัง โอ้ คนนี้ก็เก่งเหมือนกัน ซุยริว ผมว่าคนนี้น่าจะสู้ได้อยู่นะ ลองดูไหม ใส่เติมซะด้วย อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ลองสู้ดูนะครับ เพื่อจะชนะ อ่ะ ฝั่งผมแม่งเปิดช้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็หวังว่าจะไล่อันตินะผมนะ <coughs> เหมือนจะไม่ไล่แฮะ เรียบร้อย โดนแน่ๆ ถ้าไม่ไล่แบบนี้ ถ้าฝั่งเราไล่จะดีมากครับ แต่ฝั่งเรามันไม่ยอมไล่นะครับ โป๊ะ อือหือ <coughs> เผาไหม้เต็มๆนะครับ ฝั่งเราไม่ได้เปิดก่อนเล่นไม่ได้ครับ เล่นยากครับผม ฝั่งเราไม่ได้เปิดเนาะ มันเลยเล่นยากนะครับ เสียดายตรงนี้แหละ โอเค โดนเต็มๆนะครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว โอเคครับ ลองดูกันก่อนว่าไหวไหม โอ้โห กว่าจะไล่เฮียเอ้ย ฝั่ง ฝั่งเราแม่งตายกันหมดแล้วไอ้ห่า โอเค ลองดูครับว่าจะไหวอยู่ไหม ราชาวันข้ามไม่ได้เปิดนะครับ ฝั่งเราเปิดก่อน โอเค ฝั่งตรงข้ามก็แรงใช้ได้นะครับ อืม อ่าครับ มาลองดูกันว่าใครจะชนะนะผมนะ ศึกดวลครั้งนี้แบบหนึ่งหนึ่งนะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามไม่ติดเลยนะผมนะ ผมว่าผมก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะ โอเคครับผมยังมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ โอเค มันไม่ค่อยติดอะดูจะต้านทานจัดเลย โอ้โห ไม่ติดเลยนะครับ โอ้โห ชนะเฉย มันไม่ติดอะเลยชนะนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้มีฟุ ผมต้องเปิดก่อนอะ speed ผมค่อนข้างที่จะช้านะครับ ผมไปดูของผมก่อน ทำไม speed มันช้าได้ขนาดนี้วะ ของม่วงไม่ค่อยมีซะด้วยเลยอ๋อ ของทองก็มีนี่หว่า กูไม่ได้อัพดาวแน่เลย เดี๋ยวขออัพก่อนนะทุกคนนะ อัพ speed ให้มันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มโจมตีให้มันหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เพิ่ม <coughs> ไปพอดีพอ อ่ะ ลองดูครับ น่าจะเร็วขึ้นบ้างแล้ว โอเค กี่นาทีตอนนี้ โอ้ เจ็ดนาทีแล้ว มา ต่อไปเป็น คนไหนดี ผมต้องเอาคนที่สู้แบบพอแบบพอสูสีนะ เออ คนนี้แล้วกัน ไม่รู้ผมจะไหวไหม ผมจะลองดูเนาะ อ่ะ ลองดูนะ ผมไม่อยากใช้เพชรเยอะนะ เอาแบบพอดีแล้วกัน โอเค ฝั่งเราเปิดก่อนนะ แต่ไม่รู้ว่า อ่า มันจะไล่อันติหรือเปล่านะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ไล่นะครับ อืม เอาอีกแล้ว ไม่ไล่อย่างนี้ เกลียดเกลียดเว้ย ราชาไม่ไล่เว้ย แตกแล้วครับ เรียบร้อยครับ แพ้ แพ้แล้ว แพ้แล้ว ราชาตายอย่างนี้ มันไม่ไล่คืออะไรวะ ถ้ามันไล่นี่คือผมชนะเลยนะเนี่ย โอเค ต่อไปเราไปสู้กับผู้เล่นทางบ้านกันดีกว่าครับ พี พี เราเล่นไปแล้วเนาะ อ่า สู้กับใครดี คนนี้สู้ไม่ได้นะครับ เขามีนี่อยู่แล้ว เขามีอัศวินแล้ว อู้ คนนี้นี่เพิ่งรู้นะครับว่าเขามีอันนี้แล้วเนาะ อ่า ลองสู้ดูดิ อ่า ลองดู ลองดู ใครเปิดก่อนคนนั้นชนะครับผม แล้วผมเปิดก่อน แต่ราชาผมต้องไล่ดิ ถ้ามันไม่ไล่นี่ผมแพ้แล้วเนี่ย ไล่ปะ ไม่ไล่นะครับ โอ้โห ไม่ไล่อย่างนี้แพ้เลยเนี่ย แพ้ละ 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 <coughs> มันต้องไล่ก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวผมไปสู้คนนี้ดีกว่า รอวันเอาจริง เดี๋ยว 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 ใครก๊อปชื่อกูเนี่ย สายฟรี <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว มีคนก๊อปชื่อกูรอวันเอาจริง <laughs> <laughs> ได้ลูกศิษย์กู อันนี้ลูกศิษย์ผมนะครับ รอวันเอาจริงวะ ตั้งชื่อแทนกูไปแล้ว ได้เลยน้อง เดี๋ยวกูเอาจริงกับมึงเดี๋ยวนี้แหละไอ้เหี้ย ไล่วะ เออเนี่ยมันต้องไล่อย่างนี้ครับ นี่ผมชนะแล้ว ถ้าไล่อย่างเงี้ย มีสิทธิ์ชนะเลยครับ เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนสตันไป กูมีสิทธิ์ชนะแล้วเว้ยหกสิบแมนเจาะไป เรียบร้อยครับ ตุ้ม อืมหูย double ระเบิด อืม ยัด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 เรียบร้อยครับ อัศวินมึงก็อยู่ไม่รอดแล้วครับ เอาครับ ทัดฝั่งข้ามเจาะมาแล้วครับ เจาะมาแล้วอุ้ย เจาะโคตรแรงเลย ยังไงครับ อือหือฝั่งข้ามก็โดนเหมือนกัน ซุยริวฟาดมาแล้วครับ อือหือ แต่ก็ไม่ไหวนะครับ โห ทัดโคตรแรงนะครับ อ๋อ เรียบร้อยครับ เกวินผม นี่เรียบร้อย โดนสตันเรียบร้อยครับ ซอมบี้แมนมีอาวุธป่ะ เยส นี่หิวเลือดว่ะ หิวเลือดโคตรแรงนะ แล้วไงวะน้องชาย กีกาสนายหน่อยดิ เดี๋ยววันหนึ่งวันหนึ่ง เอาสมไอ้ไม่ใช่ซอมบี้แมนนี่ <coughs> พ็อกซี่แมนไปก่อน ต่อไปก็เป็นกีกาสนายครับผม บับก็ให้ โอ้ย โอ้ยเหี้ยไม่มี โอ้โห ไม่มีลูกไฟ โถเอ้ย ได้แค่ถุยนะ ตบไปหนึ่งที เกวินฟาดไปอีกหนึ่งที แล้วก็ไล่บับ บับ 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 อือหือ แล้วก็สตันไปอีกหนึ่งตัว double stun แม่ แม่ เรียบร้อยครับ นี่ไง พี่เอาจริงแล้วน้อง ต่อไปมีน้องคนหนึ่งนะครับ น้องกุ้งแห้งรู้สึกว่าเลิกเล่นไปแล้วนะ อุ้ย กุ้งแห้งมันมีอันนี้ด้วยเหรอ โอ้ย มันมีตัวดีนะ ทำไมมันไม่เล่นต่อวะ มันน่าจะสู้ผมไม่ได้มั้ง มันก็เลยเลิกเล่นนะครับ ผมแค้นมันจัดเลยวันนั้นน่ะ มันท้าผมอ่ะ ผมเลย ผมเลยจัดการให้เรียบร้อยในคลิปนั้นนะผมนะ เก่งนะกับเราอ่ะ เออ เก่งนะก็อืม ปาดไปน้อง ปาดมาเลย อืม ปาดมาเลยน้อง แต่โทษทีนะน้องฝั่งพี่มันมีแต่คนตึงๆอ่ะนะ โดนไปหนึ่งที อืม ไล่แล้วครับฝั่งเรา บับ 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 อืม แล้วก็สตัน เออ ลืมไปตัวนี้มันล้างสตันได้นี่หว่า เออ ว่ามันล้างสตันได้ เฮ้ย ฉลาดนะเนี่ย ฉลาดนะ ฉลาดแล้วไง มึงก็โดนกูอยู่ดี ระเบิดอีกามเลย นั่นแหละ มันต่อยมาแล้วครับ โบ๊ะ เรียบร้อยครับ แต่ก็เท่านั้นแหละครับ เรียบร้อย แตก ไล่ไม่ได้แล้วครับ มันโดน skill ผมอยู่ อู้แต่สะท้อนแรงจัดเลยว่ะ <laughs> สะท้อนแรงจนตาย ไอ้กุ้งแห้งเอ้ยมึงแพ้กูแล้วไอ้ห่า ผมบอกเลยเฮ้ยคนนี้อ๋อนึกว่าไม่มีคอเหี้ยตกใจหมดครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเล่นแบบหอมปากหอมคอนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญ กดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำได้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับโอ้โหสนุกจริงๆไอ้เหี้ยวันนี้